มาที่สาวมั่นแตงโมนิดาครับคนนี้เนี่ยล่าสุดเจอพายุต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยเจอพายุข่าวฉาวมาตลอด
อืม
ล่าสุดเนี่ยเจอข้อหาไปฉกแฟนชาวบ้านแถมมีหลักฐานเป็นแชทหลุดออกมาด้วยครับ
อืม อืม
ลือกันให้แซ่ดเมื่อหลายวันก่อน กรณีแชทไลน์หลุดที่ถูกอ้างว่านางเอกผลไม้ย่องเงียบสานสัมพันธ์นักร้องวัยเอ๊าะจากเวทีประกวดชื่อดัง กานต์ กษิดิ์เดชจนแฟนสาวตัวจริงของหนุ่มกานต์อย่างสาวซาย เคพีเอ็น เดือดจัด ซึ่งหลายคนคาดเดาว่านางเอกผลไม้คนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือสาวมั่นแตงโมนิดาค่ะงานนี้คนถูกกล่าวหายอมรับว่าเธอคือสาวคนดังกล่าวจริง แต่ย้ำชัดไม่ได้สานสัมพันธ์หรือว่าซุ่มคบกับนักร้องรุ่นน้อง โดยสาวแตงโมชี้แจงว่าฝ่ายชายได้มาปรึกษาเรื่องความรักกับเธอ ซึ่งก็อาจทำให้แฟนสาวของกานต์เกิดความเข้าใจผิดจนเรื่องเลยเถิด ตามที่มีข้อความสนทนาหลุดออกมา ถึงนั้นก็ไม่ขอต่อความยาว เพราะทั้งกานต์และซายได้มาขอโทษตนที่ทำให้ตกเป็นข่าวฉาวเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เขาก็ค่อนข้างที่จะแหย่ให้เราพูดนู่นพูดนี่ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรโมก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ดันไปแกล้ง ด้วยการพิมพ์ตอบไปแบบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบอะค่ะ เรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันนะคะคือตอนนั้นเนี่ยความคึกคะนองของโมเนี่ย โมหัวเราะนะแต่ว่ามานึกถึงณเวลานี้เนี่ยโมก็เข้าใจแหละว่าการพิมพ์ไปแบบนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของน้องด้วยความที่อารมณ์ด้วยแล้วก็ณเวลานั้นเนี่ยโมเข้าใจว่าเป็นใครใครก็เข้าใจผิดแล้วก็หึงหวง น้องก็เลยขอโทษแล้วก็ขอให้โมเข้าใจซึ่งโมก็เข้าใจค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะจะระมัดระวังตัวมากกว่าเดิมหรือเปล่า สาวแตงโมบอกว่าคงทำตัวปกติ เพราะตนก็เป็นของตนแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อระวังข่าวฉาวค่ะ